สวัสดีค่ะพรพร family ค่ะ วันนี้ ทำ อาหารทำหลนเต้าเจี้ยวค่ะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่าหลนเต้าเจี้ยว มีวัตถุดิบอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ มีเต้าเจี้ยว เอาเต้าเจี้ยวมาโขลก นี่ใช้เต้าเจี้ยวเม็ดตัวนี้ค่ะ แล้วเอาแต่เม็ดมาแล้วก็โขลก แล้วเราก็มี หมูบดค่ะ นี่ก็พริก ชี้ฟ้า มีกะทิใช้กะทิกล่องค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ ไม่ซอยเพราะว่าลูกไม่ชอบกินก็เลยทุบเอาค่ะ เรามีหอมแดงซอย เราปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามเปียก ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่2 ฟอง นี่ค่ะ วัตถุดิบประมาณนี้ เรามาลงมือทำกันนะคะ เราตั้งกระทะ เปิดเตาแก๊ส แล้วเราก็ใส่กะทิลงไปก่อนเลยค่ะ เริ่มเดือดแล้ว เราก็เอาหมู บดลงไปค่ะ มันจะเยอะ ประมาณนี้พอ ใส่หมูบดแล้วเราใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ หมูเราจะได้ มีกลิ่นหอมตะไคร้ หมูเริ่มสุกแล้ว เราก็เอาเต้าเจี้ยวที่เราโขลกไว้ลงไปเลยค่ะ พอหมูกับเต้าเจี้ยวเข้ากันดี เราก็ เอาพริกลงไปค่ะ ถ้าเราใส่ทีหลังพริกก็จะไม่มีความเผ็ด ทีนี้ชอบกินเผ็ดๆ เราก็ลอง ใส่พริกลงไปก่อน ใส่พริกเสร็จแล้วตามด้วยหอมแดงค่ะ น้ำงวดลงดูเหมือนจะแห้งเติมน้ำหน่อยนึงค่ะเรา ล้างกล่อง กะทิเติมลงไปเลยประมาณครึ่งกล่องพอค่ะ พอเขาเริ่มเดือดเราก็ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พอเขาเดือดและน้ำงวดลงมา เราก็ชิมรสดูนะคะ รสชาตินี้ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานหรือชอบเค็ม แล้วแต่จะปรุงเลยค่ะ แต่ของพรพร family ก็จะ เค็ม นิดนึงแล้วก็หวานตามค่ะ แล้วก็เปรี้ยวก็เบาๆ สามรส เนี่ยค่ะ งวดประมาณนี้แล้วเราก็เอาไข่ใส่ลงไปค่ะเราตีเฉพาะไข่แดงให้พอ เขาแตกๆอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเรารอไข่เขาไข่ขาวเริ่ม แตกขึ้นมาหน่อยนึง คนเบาๆนะคะ นี่แล้วเขาก็จะเริ่มข้นเพิ่มขึ้น พอดูว่าไข่เขาสุกพอดีแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายๆหลนเต้าเจี้ยวหมูสับ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลนเต้าเจี้ยวของพรพร family ค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ